สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปทำ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าใส่หมูสับนะคะ ไปดูเลยค่ะ จะมีหมูสับไข่เยี่ยวม้าเราปอกไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายผงชูรส ใบกะเพราเด็ดแล้วล้างให้สะอาดค่ะ พริกเราก็จะซอยสับนะคะ เราไม่ตำค่ะ กระเทียมเราก็สับไว้ค่ะ ต่อไปค่ะเราไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ เอาไข่ลงไปทอดค่ะ ไข่เยี่ยวม้าค่ะ ลงไปทอดให้เหลืองๆ แล้วก็ตักขึ้น เอามาผ่าครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาลงไปทอดใหม่ค่ะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ พอเหลืองสองด้านแล้วเราก็ตักขึ้น พักไว้ เราก็เอาน้ำมันออกไปเหลือไว้เล็กน้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะ เอาพริกซอยกับกระเทียมสับใส่ลงไปผัดให้หอมๆค่ะ กระเทียมกับพริกเหลืองหอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูสับใส่ลงไปค่ะ ผัดหมูสับให้สุกค่ะ เราก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงชูรสนะคะ เราปรุงไว้ที่เดียวกันแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำมันหอย2ช้อนซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชานะคะ ผัดต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เอาใบกะเพราใส่ลงไป ผัดให้ใบกะเพราสุกก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งจาน ไข่ด้วยไข่เยี่ยวม้านะคะ เราก็จะตัก ผัดกะเพราหมูสับใส่ลงไป แต่งให้สวยๆนะคะ จะได้น่าทานค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยใบกระเพราทอดค่ะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็เอาลองไปทำทานดูนะคะ ค่ะ ป้ามิตรเขาฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ โชคดีมีความสุข ทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ